นี่ก็เป็นช่วงที่3แล้วครับพี่น้อง ใน15กิโล ที่เราจะต้องเดินทางจาก น้ำตกทุ่งศรีเมืองครับพี่น้อง แล้วก็เลาะเลียบตาม หิมฝั่งโขงมานะครับพี่น้อง
ยังแม่น เออ
กำลังลงโขงครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องฮอดแล้วครับพี่น้องบ้านปากลา ยินดีต้อนรับสู่หมู่บ้านโอท็อปเพื่อการท่องเที่ยวนะครับผม นี่คือบ้านปากลานะครับพี่น้อง เป็นครั้งแรกที่บ้าวเดินทางมากเหมือนกันครับพี่น้อง มีน่าจะทั้งพุ่นน่าจะเป็นโรงเรียนครับพี่น้อง โรงเรียนที่แบบพระเทพเพิ่นมา อุปถัมภ์ โรงเรียนตชดนะครับผม ตอนนี้เราน่าจะเดินทางไปยัง บ้านอันพี่น้องนะ ของน้องปุ๋ยของเรานะพี่น้องโอ้บ้านสวยๆกับมีด้วยครับพี่น้องนี่ บ้านพี่น้อง เขาเจ้าเห็นงามนี่ โรงเรียนตชดบ้านปากลา แล้วก็มี อีหยังทั้งบนนะ บางบ่แน่ใจ
เป็นที่ท่องเที่ยวมั้ง
สภาพภายในหมู่บ้านนะครับพี่น้อง แต่ว่า เต็นท์ขาวที่เป็น คน คมขวนนั่น จักอยู่หม่องใดเด้อพี่น้อง เพิ่นสิพาเฮาไปทางใดครับพี่น้อง เดี๋ยวขนาดเปลี่ยนเป็นเกียร์เอก่อนครับพี่น้อง
ริมโขงดิน
มีหม่องถ่ายรูปนำครับพี่น้อง หมู่บ้านปากลา ฮอดแล้วครับพี่น้องโอ้ยเดี๋ยวพาลงไปย่างครับพี่น้อง ถึงแล้วบ้านปากลา ครั้งแรกของชีวิต
หอนแฮง
นี่ไงบ้านปากลา จากหน้าพบกลางมา25กิโล ปากลาโขงเจียม67กิโลปากลาอุบล156กิโลครับพี่น้องปากลาสุด แดนสยามแต่ไม่หนอเอาอันไอ้หยังยุใสสันไอ้หยังก่ออันภาชนะใดมันไปอีกไกลมันไหน
ไปทางคุณค่ะ
ต้องไปอีกบ่ ฮะ
พัฒนาได้ก็อยู่พุ่นแล้ว ขี่รถเขา เนี่ยนะโพ่มาน้อยหนึงหั่น
อ๋อ
เห็นแต่ปาก
นี่ไอเย็นรับซื้อปลาเปิดแล้วก็นะปุ๋ย
นี่ครับ
โอ้ ไม่กอดพี่น้องเบิ้ง ปลาน้ำโขง
แม่นครับ
เจ้าเสียเอาปลาหยัง
เรื่อง
โอ้
เอาที่ไหน
มันคืออีหยังปลาหยังนอจังซี่นอ
ใช่ครับตัวสีดำเหรอ
นี่ แม่น
ปลาอีตูครับ
นี่คือปลาอีตู
นี่ไปตู
นี่ไปตู
แล้วนี่ล่ะนี่ดิ
ปลาอีกำ
นี่คือ
ตัวนี้ก็ไปตู้เขาก็อื่นไปตู้อะไรก็ไปตู้ก็ได้ไปกัน
อันนี้เด้
นะปลาบานปลาบาน
หิมนี่ก็ ปลาบาน
อ๋อพ่อ
อันนี้ปลาเนื้ออ่อนวะ
แม่นครับ
ออกแบบไหนเห็นบ่เป็นซ้ำ
ปลาเนื้ออ่อนแล้วฮะ
เหงาไปหุ่นแล้วถึงไปทางเจ้าเหงา
โอ้ยต้มปลาพี่น้องต้มปลาเลือกบางหันละ ใส่ผักกะแยงหอมๆพี่น้องสดโกกๆเลย
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far is the echo. Where do we start?
เจ้าเนาะ
ครับ
ครับมากินต้มปลาครับ
ก่อนติ๊บขาวตุ๊ก
อย่าลืมกด Subscribe ช่องเพิ่นด้วยนะครับ กดไลค์กดติดตามหนะครับ
นี่มา
ฝากซ่องนะครับฝากซ่องนะ
เอาติ๊บขาวมาลูกละ
ฝากช่องนี้ครับ
ติ๊บขาว
ซ่องเจ้าของ
ช่องผมบ่ครับ
<laughs>
ช่องผมมวนกระดอ Official ครับ
มวนกระดอนะพี่น้องบ่แม่นมวนกระดอได้ <laughs> ฝากติดตามนะครับผม
มาที่แหละห่วย
Just admit that you're just afraid. Time to let go of all your fears and pride. Stand up beside me, don't you hide. We can build a better.
สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ สวัสดีครับผม กำลังพาลงโขงนะครับพี่น้องมื้อนี้สิพาท่านผู้ชม ไป เบิง ค้นคมขวัญครับผมนะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเป็นโฮมสเตย์เต้นที่อยู่กลางแม่น้ำโขงครับพี่น้อง เป็นเขาเอิ้นว่า จุดเช็คอินแห่งใหม่ของบ้านปากลาครับพี่น้อง ตอนนี้พี่น้องเขากำลังลงไปเตรียมเรือเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ไปกันเลยครับ ตอนนี้เขากำลัง ย่างลงครับพี่น้อง ย่างลงเดินกี่ดินทรายหิมโขง นี่ครับสภาพ ของจริงของแท้ครับผม เดินดินทรายทางยางลงทา เอาก็สิขึ้นเมื่อประมาณ 3 กิโลครับพี่น้องจากบ้านปากลาขึ้นเมื่อลองทวนน้ำโขงเมื่อทั้งบ้าน ดงนา อันนี้กำลังปลูกมันแก้ว มันแก้วจังกินเด้อพี่น้องเด้อ พุละเดือนมีนาพุละ บักทั่ว บักทั่วเพิ่นก็ปลูกครับพี่น้องบักทั่วพุ่ม ปลูกทิ่มไว้โลดได้ครับผมบ่ได้ใส่ฝุ่น บ่ได้ใส่ฝุ่นใส่ฝอยอิหยัง ไงเองเลย ดินแร่ธาตุแบบตะกอนจากแม่น้ำโขง หอบเอาธาตุอาหารสารอาหารมาตกตะกอนหน่อย น้ำหิมฟังครับพี่น้อง พูดลงไปทั้งพูดก็ลงเมื่ออุ้ยเดินขี่ดินทรายทั้งพูดงามๆพี่น้องทั้งฝั่งลาวได้ครับพี่น้องเห็นบ่ไกลๆพูด โอ้
Rise from the ashes, from the anger, from the war. Let's come together, lift your spirit for the cause. We should be equal, should be living
เพิ่นก็มีสัญลักษณ์ระดับน้ำ ตลอดครับพี่น้อง สุดยอดเลย
All together, one and all.
โอ้ย ไปทั้งพุ่น เป็นกลมเป็นแกงลงไปครับพี่น้องลองไปน้ำโขง มองนี่ก็สิ บ่ไกลปานใดครับพี่น้อง ไอ้หนูแล้วกำลังลงไป อันหาเรือแล้วมือนิดนึงพี่น้อง
เรือแล่น กลางบ่ได้น้ำ วางหินลงไปข้างล่าง
เออ หน้าไผหน้ามัน
เวลามายามกับบ่ได้ยามของกันยามเลย
เออ
เป็นหลอกไผหลอกมัน
อืม
ยามออก
ไม่ได้ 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 ไม่ได้
ใช่ไหม
มานี่นะ เก็บตัวนี้กัน เป็นคันครับ เป็นคัน
เออ
บ๊ายบาย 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 บ๊ายบายก่อน ผมมานา ผมมานากับพ่อ ผมมานาไปดูควาย ผมไปดูควาย พ่อนั่งเรือมา โอ้ กินมะม่วงกลางเรือ
แดดหลายแนมบ่เห็นหุ่ง